รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย นักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุงดเงาดำตัวเหลืองปลาหังแลนะโบบบให้เข้าไปร่วมกันทํางานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทําให้ไม่เลือดขาวซึ่งก็คือ th1 th2 th17 และก็ t regulator ร่วมกันทํางานอย่างโบรณาการแล้วก็ทําให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการสุขและสวยครับคุณผู้ชมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความสุขได้คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งกันที่มีความสวยและเป็นคนที่ดูดีในสายตาคนอื่นได้ขอให้เพียงแต่มีสุขภาพที่แข็งแรงครับวันนี้เราชวนทุกท่านมามีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนําท่านวิทยากรของเราทั้งสองท่านครับท่านรองศาสตราจารย์นภัทร์ไั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ และท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราครับสวัสดีครับ,รบอาจารย์ครับอาจารย์เรื่องของดวงตาเนี่ยทำไมพอสูงอายุขึ้นมันถึงมองได้ไม่ชัดไม่สดใสเหมือนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวเราเริ่มด้วยน้ำวุ้นตาเสื่อมเนาะคือพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยครับไอ้น้ำวุ้นตาเนี่ยมันจะเริ่มหดตัวถ้ามันหดมากๆก็อาจจะมีเส้นเลือดแตก Uh huh. ในนั้นนะคะแล้วตอนที่มันหดตัวเนี่ยมันก็เริ่มหนาตัวขึ้นครับอ,อาจจะเป็นจุดหรือเป็นเส้นก็ได้นั้นเวลาเรามองไปที่ฝาผนังที่เป็นสีขาวขาวสีพื้นเน่ะค่ะเราก็จะเห็นเป็นจุดดำหรือจุดสีน้ำตาลลอยไปลอยมาหรือเป็นหยักใยก็ได้หรือว่าเป็นเส้นเหมือนตัวหนอนบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรอยู่ในตาหรือเปล่าพยาย<ต>ามพยายามที่จะล้างตาหรือว่าเอาอะไรเขีรยออกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าน้ำวุ้นตาเสื่อมเนี่ยสารที่เขาพบเนี่ยจะเป็นอินเตอร์ลูคิน1เบต้ากับอินเตอร์ลูคิน6หลังเยอะมากซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยไอสารทั้งหลายเนี่ยอาจารย์เจอกันมาตั้งนานแล้วนะฮะครับก็มันมาตามที่อาจารย์นำไปพูดมาเนี่ยมันเกี่ยวเครือเกี่ยวข้องกระบบภูมิคุ้มกันทั้งนั้นสารทั้งหมดเนี่ยมันหลั่งมาจากเม็ดเลือดขาวแล้วเป็นสารที่ก่อการอักเสบเรียกว่าโปรอินลามเมตอรี่ไซโตไคน แล้วเราเองเราทำงานวิจัยเกี่ยวกับการปรับป,บปุ่มกันในร่างกายให้สมดุลมาเป็นเกือบ10ปีแล้วเมื่อเรารู้ว่าอาการเสื่อมของดวงตาม,มันเกิดขึ้นจากการหลั่งสารที่ก่อาการอักเสบมากเกินไปอาการเหล่านี้นะครับคณะนักวิจัยเราก็ใช้สารสกัดจากมะคุกเงาดำถั่วลิองปรังบุบกนี่แหละไม่มีาสารอ<า>ย่าง,งอื่นเล,เลยนะครับก็ไปปรับปุ่มกันให้สมดุลแล้วอาการทุกอาการเกี่ยวกับตาที่มันมีปัญหาจากความเสื่อมเราก็ดูแลได้หมดค ปัญหาตานะครับที่ที่จะย์นำไปพูดถึงวุ้นตาเสื่อมก็ดีตาแห้งก็ดีต้อหินต้อกระจกม่านตาอักเสบจอประสาทตาเสื่อมอย่างที่ผมสรุปไปเมื่อตะกีน้นะภูมิคุ้มกันวิทยาว่าเกิดขึ้นจากการหลั่งสารที่ก่อการอักเสบมากเกินไป มีสาเหตุมันจะกลุ่มเดียวกันกลุ่มเดียวกันนะครับอินเตอร์กิน1เบต้าอินเตอร์กิน6อินเตอร์กิน17เทียนแอลฟาแล้วก็อินเตอร์ฟอร์นแกมมาถ้าหากว่าเราลดสารเหล่านี้ลงมาได้เราก็แก้ไขปัญหาอาการเหล่านั้นได้แล้วเราก็มีสูตรทําให้ไม่เลือดขาวหลังสารที่ก่อการอักเสบน้อยลงนะครับแล้วอาการเหล่านั้นก็จะดีขึ้นเองเพราะกลับไปสู่ภาวะปกติแล้วข้อมูลที่เราพูดถึงนะครับเรื่องของวุ้นตาเสือ่อมอาจารย์ทาไมพูดแล้วก็เกิดขึ้นจาก อินเทอร์กนหนึ่งอินทอรนหมันเยอะเกินไปเราก็มีสารที่จะลดตรงนั้นได้นอกจากสาร2ตัวที่ลดลงไปแล้วเราก็พบว่าแคปซูลของนักวิจัยแอปโคที่เราใช้ให้อาสาสมัครรับประทานวันที่15นะครับวัดเม่ดเลือดขาวออกมาแล้วก็จะพบว่ามันมีการลดลงของสารที่มีการอักเสบพอการอักเสบเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะนั้นเมื่อเราลดลงได้เราก็เพิ่มคุณภาพชีวิตและถนอมดวงตาได้ใช่ไหมครับ มันง่ายๆอย่างนี้เองนะครับเช่นเดียวกันครับกับน้ำมคุดแอปโป e เอสเซนของเรานะครับใช้ไป15วันมันก็จะลดลงสารที่มันหลังเยอะเกินไปในขณะเดียวกันมันจะไปเพิ่มสารที่ช่วยถนอมดวงตาจากจอประสาเสื่อม,อมชนี้เปียกได้ซึ่งเป็นที่ต้องการในปัจจุบันคืออินทิวกิน18นะครับก็พบว่าคนที่ดื่มน้ำมังคุดนะของเราวันละ3 0 0 ml 15วัน เจาะไม่เลยเขาออกมาแล้วก็พบว่ามีมเลือดมีอินโดลินสิบแปดเพิ่มขึ้นจากคนที่ไม่ได้ดื่ม50%โดยที่ไม่ต้องฉีดเข้าตานะครับตรงนี้อ่ะตรงนี้เป็นเรื่องของความสําคัญใครฟังแล้วจะเข้าใจว่าสําคัญไม่สําคัญก็คงต้องไปจินตนาการดูนะถ้าเราเกิดมีปัญหาก็มาเลามีเอาต้องมียาฉีเข้าตาหรือต่อมาเขาก็บอกว่าพัฒนาได้แล้วฉีเข้าเส้นแต่ตอนนี้เราจะฉีเข้าตาหรือฉีเข้าเส้นหรือไปดื่มแม่มะคุครับเรามาดูกันปัญหาคนที่มี เรื่องเตื้องของตานะครับรายนี้คุณนรัตคุณนัชระมรตานฤทธ์นะครับเธออายุแค่24เองโอ้สาวๆอยู่เลยเนี่ปัญหาวุ่นตาเสื่อมแล้วเมื่อยล้าสายตาจากการใช้คอมพิวเตอร์ทุกวันแน่นอนนะครับพอใช้มากก็เหมือนกับคนอายุเยอะครับใช้สายตามาเลอดเวลาหลายสิปีอยู่มาวันหนึ่งก็พบว่ามีจุดสีดำ ขนาด2มิลิเมตรก็รู้สึกลำคาญมากและอาการตาแห้งก็ต้องหยอดตาเทียมทุก2ชั 2> ่วโมงนะครับเริ่มใช้งานวิจารณ์แอปโกครับตาก็ค่อยมองเห็นภาพชัดเจนขึ้นตาใสาขึ้นแม้ไม่ใส่แว่นนะครับแล้วก็ผ่านไประยะเวลาหนึ่งจุดดําที่เคยเห็นก็จางลงนะครับรูโปร่งใสแล้วก็ขนาดเล็กลงเหลือจาก2ม mm มก็เหลือ1 mm. อมิลลแล้วก็ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็แทบไม่มองเห็นจุดดำนั่นเลยแล้วก็หยอดน้าตาเทียมก็น้อยลงถอดแว่นก็ขับรถได้แล้วก็ใช้สายตาทำงานได้นานขึ้นคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะครับนี่ก็เป็นวิธีการที่ดูแลอาการวุ้นตาเสื่อมให้กลับสู่ภาวะปกตินะครับโดยการลดภูมิคุ้มกัน,ให,นให้มันสมดุลน,นะครับลดสารอินทรูกิน6 และอินทริกินวันเบต้าที่จะทำให้พิ่ถึงนะครับแล้วตาของเราก็กลับสู่ภาวะปกติต้องเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเราบอกว่ากลับสู่ภาวะปกติไม่ได้บอกว่าหายถ้าหายแหมก็มาไปตรากตมทางานด้วยสายตาอีกมันก็จะไม่เป็นก็จะไม,มไม่เป็นมันไม่เป็นไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอนครับซึ่งถ้าสังเกตดีๆจะบอกว่าเกิดขึ้นได้กับคนในทุกวัยใช่ครับแม้กระทั่งยังไม่เสื่อมก็ตามถูกไหมฮะเพราะ<อ>สาวๆก็เป็น เด็กสังคมก้มหน้านะฮะในใช้สายตามากจนเกินไปกับกับการมองที่ผิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่รถกำลังเคลื่อนอย่างรถไฟใต้ดินนะเดินขึ้นไปเห็นเด็กๆมันเคยมองหน้าเราสมื่อ่เอาไปฮะเอามองแต่กล้องก็ <c oughs> ไอทีก็คือ <c oughs> หลายคนอาจจะไม่รู้สึกว่าทําไมกับการมองบนหน้าจอสมาร์ทโฟนเนี่ยมันมันมันผิดอะไรเหรอคือ โดยหลักการทางวิทยาศาสตร์มันเป็นภาพที่มันเคลื่อนที่เร็วเกินไปถูกไหมครับใช่ครับแล้วขณะเดียวกันก็ยังมีกระจกมาบังสายแสงมันขยับครับเคลื่อนหลายทอดมันต้องใช้ตามากกว่าปกติคือความหักเหของแสงที่เข้าสู่ตามันก็ผิดปกติอีกครับความเร็วของภาพที่มันเคลื่อนที่ใช่ก็เร็วไปอีกก็ทําให้เราทํางานด้วยเราใช้กล้ามเนื้อตามากขึ้นไปใช่ครับกว่าปกตินั่นเองเพราะฉะนั้นสังคมก้มหน้าจะเป็นสังคมตาไม่ดีต่อไปแน่นอน รายนี้คุณธีรวันรอบรู้นะครับอายุ58ปีวุ้นตาเสื่อมเช่นกันออันนี้ก็ปกตินะ58มีก็สมควรจะเสื่อมถ้าใครยังไม่เสื่อมก็รีบเสื่อมซะนะฮะไม่เสื่อมนะฮะดีอย่าอย่าเสื่อมเลยฮะ <c oughs> ก็ตลอด4ปีที่ผ่านมาก็พบแพทย์เป็นประจำก็ <c oughs> ตาแห้งนะแล้วก็ขับขับรถกลางคืนก็ขับไม่ได้แน่นอนครับตาขวามองเห็นอยากย่ายจุดดำคล้ายมด นะแล้วก็มีแสงฟ้าแลบก็ผลการตรวจแพทย์ก็ระบ,บุว่าวุ้นตาเสื่อมนะครับเดือนสิงหาก็เป็นเดือนที่เธอบอกว่าแสบตาเหลือเกินสู้แสงไม่ได้แล้วก็ต้องหยอดน้ำตาเทียมอยู่บ่อยๆกังวลมากกลัวว่าจะตาจะบอดก็เข้ามาใช้ํานใจแอปโก้ครับไม่นานเลยนะฮะพอรู้สึกว่าไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมแล้วไม่แสบตาสู้แสงได้ จุดดำๆอยากใยในตาน้อยลงมองเห็นชัดขึ้นลืมเลยเรื่องตาแห้งนะแล้วก็ขับรถจากกรุงเทพไประยองไฟเช้าเย็นกลับได้แม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืนโดยไม่มีปัญหาใดๆไม่เมพลียด้วยไงเ,เดิมทีเธอบอกว่าเธอแยกแสงระหว่างแสงจากสปอตไลท์กับแสง <ไฟ S 2> จากไฟถ,ถนนแยกไม่ได้ปัจจุบันนี้เธอบอกสบายมากคุณภาพชีวิตก็ เือนคนปกตินะครับอันนี้ก็เป็นอีกรายหนึ่งที่วุ้นตาเสื่อมกับสู่พะปกติโดยการใช้อาหารนะครับคือยืดอายุการมองเห็นออกไปได้อีกนานเลยทีเดียวล่ะครับโดยการลดสารอินทริคินวันเบต้าและอินทริกิน6ซึ่งทำให้เกิดความเสื่อมในสายตาโดยใช้อาหารครับคุณสุพยาครับนะฮะมีปัญหาวุ้นตาเสื่อมมา4ปีนะครับตขวานะฮะเห็นเส้นใย บางๆสีดําจางๆนะครับบริเวณหางตาไม่ใช่หมอก,แล,กและควันด้วยนะ,ะต่อมาตาซ้ายอมองเห็นจุดสีดําเข้มนะแล้วก็มีเส้นใยกระจุกอยู่รวมกันตรงหัวตานะครับแล้วก็มีอาการตาแห้งแสบตาตาหนืดแล้วก็ฝืดตาต้องหยอดน้ําตาเทียมตลอดเวลานะครับ เดินไปในที่มืดๆปับ๊บหางตาก็จะมีแสงแป๊บๆเหมือนฟ้า,ฟาแลบนะฮะวันละครั้ง2ครั้งนะครับ<ฮ>พอใช้งานวิจากของแอป e โก้ก็รู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมาตาไม่แห้งแล้วไม่ต้องใช้น้ําตาเทียมนะครับแล้วก็ใช้ต่อเนื่องก็พบว่าสู้แสงได้จุดดําๆใยที่กระจุกอ,อยู่ในตาที่เคยเห็นเห็นชัดเจนเนี่ยเริ่มจางลงจนแทบไม่เห็นแล้วก็ไม่เห็นไม่เห็น,หนแสงแ,แวบๆบบตอนเดินเข้าไป เข้าไปในที่มืดนะคะคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายแล้วก็ทําให้สุขภาพของดวงตาดีขึ้นเป็นวิธีการถนอมดวงตาโดยการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลโดยใช้อาหารนั่นเองเท่ากับเป็นการยืดอายุของดวงตาออกไปอีกด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าจากการที่เราไม่มีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นทั้งต่อหินต่อกระจกหรือน้าวุ้นในตาเสื่อมมันก็ชะลอการเสื่อมก็ลดอาการ ก็ทำให้กลับมาสู่ภาพปกติเร็วขึ้นคือมองอะไรก็สดใสงดงามรัศดาียว่ามันยืดกลับไปสู่วัยรุ่นไม่ได้แค่นั้นเองแต่ก็ขอให้ใกล้เคียงที่สุดแล้วกันอย่างเช่นคุณต้นนะเนี่ยกําลังมองอยู่เนี่ยเล็งเพ่งอยู่เลยเนะแล้วคนที่เคยมีปัญหาความเสื่อมของสายตาแล้วก็มาเข้ามาสัมภาษณ์ก็มีท่านเหล่านี้นะครับเยอะแยะนะแล้วจะมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย